มา อันนี้นี่ครับ ข้างบ้านเลยนะฮะ
โอ้ มันโดน มา อันนี้ก็คือถืกแมงกินไปหลายดอกอยู่เด้นี่ อู้ มีแต่ ก็คือแบบใส่กำลังงามเลยพี่
เราไม่ต้องเอาทำเชื้อแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราได้ใส่เชื้อไปหลายรอบแล้ว ตรงนี้ออกประจำเลยเนาะ
อุ้ย ออกหลายรอบ
อู้ เสียดาย
แม่กินได้
เออ กินได้ กินได้ครับ นะ ปาดทิ้งแถวนี้แหละ
ทิ้งไว้ เรา ไอ้ 3-4 วันก่อนก็คือออกมันบานหมดไงต้นนั้น
ใช่ ฝั่งนู้นฮะ บานหมด นี่เก้าดอกเลยนะ แต่ อ๋อ หอยทากมันกินน้อง เห็นละ นี่หอยทากมันกิน แต่พี่คิดว่าเดี๋ยว
ดูดิ
น่าจะออกอีกนะช่วงนี้ อู้ สวยเนาะ
คือฝนตกมันก็ ฝนตกเห็ดก็ออก
สวยมากนี่ ดอกตูมๆ ครับนี่
โอ้ แบบดอกใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะไปแกงเลย ใส่ผักอะไรนะ
ใส่ตู
ไอ้ตู่ใช่ไหม
แล้วก็ใส่ ถ้ามีบักขาม ใส่ใบบักขาม แต่เฮาบ่มีต้นบักขามไง เฮาก็ใส่ใบส้มโอ
นี่ครับ
ธรรมชาติ
สวย
สวยมาก
สองต้นนะครับนี่ ก็คือเห็ดออกเริ่มตั้งแต่ 4 ปี อันนี้ก็เราปลูกแบบคือครั้งแรกเลย ไม่ได้เอาเชื้อมาลง
อันนี้เป็นปีที่สอง ใช่ไหม
ได้เก็บปีที่สองแล้ว เริ่มออกปีที่แล้วนะฮะ อันนี้ได้เก็บปีที่สองแล้วนะครับ
ปีที่แล้วนี่มันออกแค่เทื่อสองเทื่อเองเนาะ แต่ปีเนี่ยออกมาสามเทื่อละจ้ะ สามสี่เทื่อ ออกแบบถี่แฮงเห็ด
นี่ อันนี้ข้างบ้านลองปลูกดูนะครับ ปลูกให้โตก่อน ส่วนเรื่องเชื้อเห็ดเนี่ยมันก็ไม่น่ายากครับ และจุดนี้ที่ผมปลูกเนี่ย เรามีระบบน้ำให้เขาเท่านั้นเองนะ หน้าแล้งก็รดน้ำให้เขา แต่หน้าฝนก็จะออกเรื่อยๆ เลยครับนี่
โอ้ เดี๋ยว
ได้ไหม 3 เดือนครั้งหนึ่ง
น่าประมาณนั้นแหละ อันนี้แหละก็เนี่ยศัตรูตามธรรมชาติ หนอน
หนอนกิน หอยทากกินนะฮะ นี่นะครับ
อู้ นี่ดอกงามๆ เลยจ้ะ
งามๆ เลยเนี่ย
โอ้ บ่หลายดอกดอก แต่ก็พอได้ต้มแกง
ได้ต้มสดแล้วนี่
ต้มสดหนึ่ง
แม่อยากกิน
แม่เขาอยากกิน
นี่ครับ โอ้ สวย จะมากินเหรอลูก
วันนี้ก็ได้ประมาณนี้จ้ะ
หนูสวยมากเลย
นี่ พอต้มเลย พอแกงเลย ไปอ่อมพี่ อ่อม
โอเคครับ วันนี้
มื้อเช้าวันนี้
มื้อเช้านะครับ
เราจะไปโต๊ะแกงเห็ดกันจ้า ไปอ่อมเห็ดกันจ้า
ครับผม